ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นไดกันแน่พี่น้องสำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ เอามือนี่สาวสว่าง พามานั่งอยู่ไสน้อมือนี่ สาวสว่างมานั่งอยู่ สวัสดิการร้านค้าพี่น้อง มาเด้อกินต้มมาม่าพี่น้อง <laughs> ต้มมาม่าฮ้อนๆพี่น้องมา กับต้มไข่นี่ไข่สองหน่วยพี่น้องจ้า มากินข้าวกินมาม่ากินข้าวกับสาวสว่างพี่น้อง <laughs> ได้ต้มมาม่าฮ้อนๆคือสิแซ่บว่าซั่น มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องคนบ่หลายปานใด <laughs> ก็เลยโอ๊ยพาพี่พาน้องมานั่งเล่นนั่น อยู่ ร้านสวัสดิการกันนะสันดอก ซ้ำรอคุณยายกำลัง ฟอกไตอยู่พี่น้อง จังไรเขาสิไปหาข้าวสู่คุณยายกิน มื้อนี้แดดเด้พี่น้องเอ้ย บริเวณ ไอ้ ศูนย์ ด้านสวัสดิการร้านค้าพี่น้อง ศูนย์อาหารเขาก็บ่ขายมื้อนี้เขาหยุดพี่น้องเลย หยุดทุกวันอาทิตย์ <coughs> มีร้านสวัสดิการร้านค้านะเพิ่นเปิดซุมื้อพี่น้อง สาวสว่างก็เลย อยากสดฮ้อนๆมาซั่น ก็เลยมากินนั่นต้มมาม่าพี่น้อง <laughs> ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆเนาะพี่น้อง ที่เลียดซีเบอร์นี่มีไข่พร้อม ไข่ต้มมาไข่ต้มมาแต่เฮือนพร้อมช้อนก็เอามาพี่น้องเลย เนาะ บ่มีหยังดอกพี่น้องคิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่ละ ก็อยากมาพูดมาจา มาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ได้ การ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ กะ ติดตามกะเบิ่งกันไปนี่ละเนาะพี่น้องก็ยังใหม่อยู่สาวสว่างก็ได้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ แดดดีมื้อนี้พี่น้องมานั่งรับแดดยามมื้อเช้ากัน <laughs> เจ้านายก็จะไปหาข้าวสู่คุณยายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คุณยายก็ได้ ต้มไข่พี่น้องสาวสว่างต้มไข่มา แล้วก็ มีต้มไข่น่ะเป็นหลักแล้วก็ไส้กรอกพี่น้องสาวสว่างอบไส้กรอก ไส้กรอกอันเครื่องในไก่คุณยายก็มักกิน แล้วสว่างก็ต้ม มันสุกๆเนาะใส่ซีอิ๊วคุณยายแล้วก็มักกินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆก็บ่ฮ้อนปานใดละมันฮ้อนอยู่มื้อเช้านี่อันนี้มันก็บ่ฮ้อนละข้าวก็ได้เรากินข้าวยามมื้อเช้ากินข้าวเหนียวปั้นฮ้อนๆอยู่พี่น้อง อันแต่ตี 3:30แม่สาวสว่างกินข้าวปั้นกินข้าวก่อนมา ก็กินปั้นกินข้าวกินยาคุณยายมูนก็ได้กินยาหลังอาหาร มาฮอดโรงพยาบาลก็ประมาณ อีก20 นาทีตี 5พี่น้อง <laughs> ต้องได้เข้ารอบแรกในตี 5นี่คุณหมอเพิ่นให้ เข้า รอบตี 5นี่ต้องครบเตียงเด้พี่น้องมีอยู่ประมาณ35เตียงวะ ประมาณนี้ล่ะสาวสว่างก็บ่ได้นับ ต้องให้ครบเด้รอบแรกนะ <coughs> เข้ารอบแรก คุณยายประมูลก็ได้ต้องเตรียมความพร้อมกินข้าวกินน้ำมา คุณยาย สาวสว่างก็ยังบ่กินแล้วสาวสว่างก็กินนั่น กาแฟ ยามเช้าต้องกินกาแฟ กินกาแฟแก้วหนึ่งแต่เช้า การ อบ ไส้กรอกไว้ให้คุณแม่ชี ไส้กรอกหมูพี่น้องอบไส้กรอก แล้วการ ตุ๋นไข่ให้ตาจื้น ตุ๋นไข่ถ้วยหนึ่งไว้ให้อ้ายต้มข้าวต้ม ยามมื้อเช้า เพื่อสาวสว่างสิออกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะกะ ประมาณ11 โมงพุ่นละฮอดเฮือนก็ได้พี่น้องสาวสว่างกะนู่นนี่นั่นมันคนไข้คุณหมอก็หลาย ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าเบิ่งซิมเบิ่งดูนี่ มาม่าสาวสว่างขึ้นอืดแล้ว <laughs> มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ซีเรียสซีเบอร์เนาะพี่น้อง มีหยังก็กินไป ยามมันฉุกเฉินก็ กินต้มมาม่า <laughs> ซิมเบิ่งกัน ต้มมาม่าฮ้อนๆพี่น้อง
เออ นั่นล่ะแต่ว่า บ่ซื้อหลายล่ะย้านมันบ่พอพัน
ต้มมาม่ากับยายลูก
เออมัน2,000
หึ บักหลามายังมาหาหมอบ่ลูก สิออกโรงพยาบาลแล้วบ่ลูกหล่ะ บอกมายางมาเบิ่งกล้องแม่ด้วยนี่ มายางมาเบิ่งกล้องคุณยายด้วยนี่ยางมานี่เด้อโอ้ บักหล่า อยู่บ้านใดล่ะลูกย้ำมานี่ก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดีครับ
แข็งแรงบ่ลูกล่ะแข็งแรงบ่เดี๋ยวนี้ใครออกแล้วบ่โรงพยาบาลกัน คุณหมอให้ออกโรงพยาบาลไปลูก
ตอนเที่ยงครับ
บ่ บักหล่าป่วยเป็นหยังล่ะลูก
เป็นไข้ครับ
โอ้เป็นไข้บ่ลูกอยู่ปอใดล่ะลูก
ป.2ครับ
โอ้ยจำมั่มเว้ยพุ่นน่ะมากินต้มมาม่ากับยายมา
มากินครับ
บ่กินบ่บักหลากินข้าวไปลูก
กินแล้วครับ
บ่ นั่งถ่าคุณยายบ่ลูกบ่ถ่ายายบ่ลูก ลูกหลานเพิ่นบ่เข้าโรงพยาบาล <laughs> เด้เพิ่นมาทักเด้เพิ่นมาทักนำเพิ่นมานั่งถ่ายายเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่ นะ สาวสว่างกินต้มมาม่าได้ป่ะเนี่ย
โอ้เพิ่นทักบักหลาว่าจั่งใด
จะเฝ้าเปิดเฝ้าเบื่อกันนะพี่น้องเด้อ มา เข้ามาติดตามรับชมนะอันชีวิตประจำวันเป็นสี่ละ <laughs> ชีวิตประจำวันเป็นสี่ละพี่น้อง ตื่นแต่เช้าพี่น้องน่าจะว่างก็ได้ มันเลิดทรงหิวแล้วอยากสดร้อนๆ เด็กน้อยมาเข้าโรงพยาบาลป่วยเป็นไข้ มาซื้อของอยู่ร้านค้า ไปซื้อขนม <laughs> ตื่นแต่เช้าก็หิวพี่น้องเลย จักพามาหยังติพี่น้อง <laughs> จักพามานั่งหยังติพี่น้องเอ้ยจักสิไปไสสาวสว่างก็ได้ วนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มานั่งกินมาม่า หานั่งกินมาม่าพูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮ้อนเอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มีแดด เริ่มอ้วนขึ้นอีกนะพี่น้องเอ้ยสาวสว่าง กินบักม่วงสุกซะแน่ กินขนมซะแน่ <laughs> องลองเองแรงขึ้นอีกล่ะ โอ้ มันเนาะ อากาศร้อนเอาพี่น้อง <coughs> ภาพอาจสิเป็น มืดๆแน่แจ้งๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ย แดดพุ่มพูพี่น้อง <laughs> แดดพุ่มพู นั่งอยู่สวัสดิการร้านค้า อากาศก็ดีอยู่พี่น้องมันทรงเอาแน่ <coughs> มีแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ยมันให้อยากกินต้มมาม่า แนวกินสาวสว่างก็มีอยู่ <laughs> ได้ต้มไข่ก็เลยคือเห็นมาม่า ไข่สองหน่วยก็หมดแต่พี่น้องกินเร็วขนาด ต้มมาม่าแล้วมันก็ สดร้อนๆเนาะ <coughs> อาหารด่วน อาหารด่วนพี่น้อง <coughs> คันมาเฝ้าไข้อยู่โรงพยาบาลมักจะกินมาม่าเลยจ้ะพี่น้อง ไปเฝ้าไข้แม่ชีเพิ่นไปลอกตา ก็กินโจ๊กกับมาม่า <laughs> ยามมื้อเช้าก็ไปซื้อปิ้งไก่กับข้าวเหนียว ให้แม่ชีแล้วก็เจ้าของก็กิน คัน มันเที่ยงๆแลงๆมาก็กินโจ๊กเทื่อเพิ่นมีขายอยู่เคาน์เตอร์ คันไปเฝ้าไข้มามันง่ายดีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำกินเพิ่นก็มีบริการ ทั้งน้ำร้อนน้ำมันเย็น เอาไปจั่งซั้นก็มันง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ไปซื้อ กับข้าวเป็นถุงเป็นหยังมากินดอกกินง่ายๆยามมื้อเช้าก็ปิ้งไก่กับข้าวเหนียว เขาขายอยู่หน้าโรงพยาบาล เที่ยงๆแลงๆมา ทรงเมื่อยท้องก็ซดร้อนๆพี่น้อง กินโจ๊กกิน มาม่า ซดร้อนๆผัดมีแฮงเขาตื่นแต่เช้า <coughs> กลับเมื่อบ้านลางเทื่อก็ แวะซื้อแกงเส้น ยายแล้วไปกินกับข้าว สาวสว่างก็กินนำกันกับยายน่ะ <coughs> ถุงละ30 บาทก็ได้หลายอยู่พี่น้อง แกงเส้น เขามีแกงเส้น ต้มเส้นนะมีขาย อยู่แถวบ้านสาวสว่าง ลางเทื่อก็ <coughs> แกงหน่อไม้ ก็มี ปลามีหยังก็กินไปนำยายก็เลามัก ลางเทื่อบ่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้ก็มีไข่มี อัน ต้มเส้น เลาก็กินกับข้าว สาวสว่างก็อ้วนอ่องลองแลงๆขึ้นมาอีกแล้ว มาม่ากับปลากระป๋องก็แซ่บอยู่ <laughs> พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮาสาวสว่างก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น อากาศดีพี่น้อง <coughs> ภาพบรรยากาศ นี่อยู่ข้างร้านสวัสดิการร้านค้า <coughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอ้าแดดพุ่มพูขึ้นมาล่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์กับคนบ่หลายปานใด <coughs> <coughs> คันมีหมอนัดก็สิเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีแต่ฉุกเฉิน ก็ ศูนย์ฟอกไตนี่ หยุดทุกวันพุธพี่น้อง แม่สาวสว่างมาศูนย์ฟอกไตคุณหมอเพิ่นก็หยุดแต่วันนั้น วันพุธ คนไข้หลายพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งแต่ละมื้อคนไข้คุณหมอเป็นร้อยกว่า <coughs> เนาะ ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะไผก็บ่อยากเป็นโรคเป็นภัย ก็ ผู้เป็นก็แก้ไขก็ดูแลกันไป ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ต้องมา พบแพทย์พบหมอ ตาม <coughs> หมอนัดตามเจ้าของเป็น <laughs> สาวสว่างก็พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา มากับคุณยายนี่ละ <coughs> เขาปีที่6แล้วพี่น้อง คุณยายตะกี้ก็ไปค่ายกิจ <coughs> มันนี่ก็ <coughs> โอ๊ยขอโทษขออภัย ค่ายกิจอันสกลนคร3 ปี แต่พ.ศ. 62วันนี้ก็ ย้ายมา สว่างแดนดิน <coughs> 2 ปี 2 ปีเดือนตุลาก็ครบ6 ปีพี่น้อง เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เราอายุ79เดี๋ยวนี้แล้วก็ย่าง85แม่สาวสว่าง เราเกิด13 กรกฎาคม <coughs> พ.ศ. 2484พี่น้อง ให้แน่ได้ง่ายมากนี่สว่างแดนดินมันก็ใกล้ จากบ้านสาวสว่างมาก็2 กิโล ตะกี้ก็เที่ยว80 กิโลแล้วพี่น้อง อาทิตย์ละ2 มื้อ พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสก็มาตามเฮามาดิน่ะ <laughs> พอได้คุยกับพี่กับน้องเอื้อยอ้ายสาวสว่างก็อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบล <coughs> มีหลายคนอยู่ แต่ว่า เพิ่นก็หน้าที่การงานเนาะตั้งหลักตั้งแหล่งครอบครัวเพิ่น สาวสว่างก็ได้อยู่กับคุณยายกับ อ้ายมาอยู่เป็นสโต๊กพี่น้อง อ้ายสาวสว่างคนที่3อายุ โอ้ยสิ60ล่ะเมียเราตาย <coughs> อ้ายคนที่สาม59แล้วนี่ปีนี้ วันเกิดเรา ปีหน้าก็60พี่น้อง เราเกิดเดือนเมษา ลูกสาวเราก็อยู่เชียงใหม่เพิ่นได้ลูกผู้เดียว <coughs> ลูกสาวเราก็อายุหลายแล้ว45แล้ว ได้ลูกสาวเดียว หลานสาวสาวสว่าง อยู่กับพี่สาวสาวสว่างก็อยู่เชียงใหม่ เพิ่นก็เฮ็ดติดตั้งกระจกอลูมิเนียม นั่นก็มีลูกผู้เดียวพี่น้องขออนุญาตพูดถึง สาวสว่างก็ได้อยู่นี่ละ อ้ายสาวสว่างผู้ใหญ่ก็อยู่บ้านใกล้กันนี่ละ เพิ่นเกษียณแล้ว ก็ดีใจอยู่เล่น ก็บ่มีหยังดอกก็ไปจั่งซี้ละชีวิตเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรียบง่าย จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันก็อยู่ไปตามอยู่ ไผก็สิคือกันนะเนาะพี่น้องพอแก้เหงาพอได้คุยกับพี่กับน้องสาวสว่างก็ได้ พอได้พูดได้คุย ก็เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ผู้ติดตามแล้วก็สาวสว่างก็ขอขอบคุณหลายๆผู้ยังบ่ติดตามก็ เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยสาวสว่างคนอีสานนี่ล่ะ <coughs> บ่มีหยังดอก มันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายมันเป็นชีวิตประจำวัน แต่พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คำพูดคำจาวาจาการกระทำอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะสวัสดีจ้า